ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 33 นะครับ ซึ่งจากเรื่องราวในตอนที่แล้วหน่วยตรวจสอบแห่งสื่อไหลเคอร์ก็ได้เข้าปะทะกับกลุ่มโจรและก็สามารถจัดการพวกมันได้โดยไม่ยากเย็นนักซึ่งในช่วงแรกพวกมันก็สู้ไม่ได้เลยแต่หลังจากที่จัดการพวกมันได้หมดแล้วก็ปรากฏว่าเป็นแผนของหัวหน้าของกลุ่มโจรมันจึงทำให้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือซึ่งหัวหน้ากลุ่มโจรมันก็ได้ใช้ลูกน้องที่ตายแล้วติดระเบิดเอาไว้และทำการใช้ทักษะปลุกให้เป็นซากศพวิ่งเข้าไปพีชีพมันจึงทำให้หน่วยตรวจสอบแห่งสื่อไหลเคอร์รุ่นพี่บาดเจ็บและล้มตายและฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้ถูกจับตัวไปซึ่งฮั่วอวี่ฮ่าวก็พยายามคิดหาวิธีจัดการกับมันพลังของเขานั้นก็ต่ำเกินไปแต่ท้ายที่สุดแล้วอี้หลายเคอซื่อก็ได้เข้าควบคุมร่างกายของฮั่วอวี่ฮ่าวเพื่อช่วยเหลือเขาแล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่ 33 จะเป็นอย่างไรสามารถรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ เปิดมาที่ฉากแรกก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านอาจารย์โจไต้เหยาเหิงและหม่าเสี่ยวเถาพร้อมกับหลินลั่วเฉินก็เหมือนจะกำลังหารืออะไรบางอย่างกันอยู่และก็ได้มีคำพูดกล่าวขึ้นว่าท่านปลอบโยนพวกเขาเช่นนี้มีความหมายอย่างไรซึ่งอาจารย์โจก็ได้ตอบพวกเขาไปว่าพวกเจ้าต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะเหตุการณ์การสนทนาในฉากนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่จบภารกิจในการจัดการวิญญาจารย์ชั่วร้ายไปแล้วนะครับและทุกคนที่เหลือก็ได้พากันมาที่โรงแรมจักรวรรดิชิงหลัวและจากคำพูดมันก็ดูเหมือนว่าอาจารย์โจก็จะได้บอกทั้ง3คนให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับเอาไว้ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็คาดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่มีกำลังเสริมจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มานะครับเพราะการที่อาจารย์โจทำเช่นนี้ก็ไม่อยากให้ทีมสำรองที่กำลังจะลงแข่งขันคิดมากนะครับ และฉากต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ฮั่วอวี่ฮ่าวหวังตงและเซียวเซียวกำลังเดินอยู่ในโรงแรมที่เมืองชิงหลัวและหวังตงก็ได้กล่าวขึ้นว่าพวกเรานั้นจะถูกคัดออกไม่ได้เด็ดขาดถึงจะรอกำลังเสริมมาถึงได้ซึ่งในฉากนี้จากคำพูดของหวังตงก็คาดว่าทีมของตัวสำรองก็จะได้รู้จากปากของอาจารย์โจแล้วว่าพวกเขาทั้ง7คนนั้นจะได้ลงแข่งขันแทน7ประหลาดสื่อไหลเคอร์รุ่นพี่ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นพี่ก็จะเหลืออยู่แค่หม่าเสี่ยวเถาไต้หยงเหิงและหลินลั่วเฉินที่ก็ยังไม่สามารถลงแข่งขันได้จากอาการบาดเจ็บจากการถูกระเบิดเมื่อไปทำภารกิจก่อนหน้านี้และรุ่นพี่คนอื่นก็ได้รับบาดเจ็บและกลับไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บซึ่งทีมสำรองก็จะรู้จากปากของอาจารย์โจแค่ว่าให้ลงแข่งขันไปก่อนเพื่อรอกำลังหนุนมาถึงนะครับ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ดูเหมือนว่ากำลังประชุมกันอยู่นะครับซึ่งในฉากนี้อาจารย์โจก็จะได้บอกว่าพวกเจ้ากลัวแล้วอย่างนั้นหรือซึ่งในฉากนี้ก็คาดว่าก็จะเป็นการประชุมที่อาจารย์โจก็จะได้แจ้งกลุ่มตัวสำรองนั่นแหละครับว่าทีมสำรองจะได้ลงแข่งขันแทนทีมหลักที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งในตอนแรกทีมสำรองก็จะมาแค่สังเกตการณ์ที่รุ่นพี่จะลงแข่งขันเท่านั้นแต่กลับต้องได้ลงแข่งขันเสียเองมันจึงทำให้ทีมสำรองพากันตกใจและเป็นกังวลจึงคาดว่าในฉากนี้อาจารย์โจก็จะได้กล่าวคำดังกล่าวขึ้นมาเพื่อดึงสติทีมสำรองนะครับ และฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ผู้อาวุโสได้กล่าวขึ้นว่ามีแต่พวกเจ้าเท่านั้นที่จะต้านเอาไว้ได้ก่อนหน้าที่นี้ต้องให้พวกเจ้ารับผิดชอบแล้วล่ะซึ่งเหตุการณ์และคำพูดในฉากนี้มันก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่หวาอี้ห่าวได้กลับมารวมกลุ่มกับทุกคนแล้วหลังจากที่ถูกวิญญาจารย์ชั่วร้ายจับตัวไปก่อนหน้านี้และหลังเกิดความเสียหายและสูญเสียเป็นจำนวนมากในฉากนี้ผู้อาวุโสเซียนจึงได้กล่าวคำดังกล่าวออกมาซึ่งคาดว่าจากคำพูดของผู้อาวุโสก็จะได้บอกเหมือนกับมอบหมายหรือว่าวานให้กลุ่มสำรองนั้นไปแข่งขันแทนรุ่นพี่และบอกเป็นในๆว่าให้กลุ่มตัวสำรองนั้นไปแข่งขันก่อนที่กองหนุนจากโรงเรียนจะไปถึงนะครับ พร้อมกับฉากต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากตอนที่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะเป็นฉากที่อี้ไหลเคอซื่อก็จะได้กล่าวว่าพวกเจ้าไปเถอะซึ่งคาดว่าในฉากนี้อี้ไหลเคอซื่อก็จะได้สั่งให้เหล่าซากศพของวิญญาจารย์ชั่วร้ายเข้าไปจัดการกับวิญญาจารย์ชั่วร้ายเองนะครับ และฉากสุดท้ายในตัวอย่างตอนที่ 33 ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้อาวุโสเซียนก็ได้อยู่กับเหล่าผู้อาวุโสคนอื่นๆของศาลาเทพสมุทรและผู้อาวุโสเซียนก็ได้วางเข็มขัดตาสัญลักษณ์บางอย่างและก็ได้เดินจากไปพร้อมกับกล่าวขึ้นว่าข้าขอลาไปก่อนในตอนนี้แล้วกันซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้ก็คาดว่าก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้อาวุโสเซียนได้กลับมาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์แล้วนะครับและจากนั้นก็ได้นัดประชุมด่วนเกี่ยวกับการสูญเสียในภารกิจครั้งนี้และจากการที่ผู้อาวุโสเซียนพูดว่าขอลาไปก่อนในตอนนี้คือทางผู้อาวุโสเซียนก็เหมือนจะรู้สึกผิดมากที่ไม่สามารถปกป้องนักเรียนเอาไว้ได้จึงทำให้เขานั้นเสียใจมากเขาจึงจะขอลาออกจากตำแหน่งไปนะครับแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรทีมตัวสำรองจะเอาชนะในการแข่งขันได้หรือไม่ผู้อาวุโสเซียนจะจากไปแบบนี้จริงไหมคนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามความสนุกในตัวเต็มกันอีกทีในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ทาง Wetv นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 33 และต้องขออภัยหากเนื้อหาในการรีวิวในตอนนี้มีการสปอยในอนิเมะซึ่งตัวกับผมเองอาจจะนำข้อมูลจากทางนิยายมาอ้างอิงเพื่อที่จะเพิ่มรายละเอียดในการรีวิวในตอนนี้อยู่บ้างสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ